สวัสดีครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เช้านี้ที่น้องที่อยู่กุดไอไลน์นะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ ไงต้องมองเตียงแมงอยู่เหมือนครับ <laughs> ดักแด้ครับ <laughs> เออ ขอฟักปันดักแด้ครับพี่น้อง เห็นไหม มันเป็นหนอนดิ ขอฟักอ่ะ <laughs> นี่ก็ พี่น้องเขาเป็นไงเนาะ เอา มา ขอฟักปันดักแด้ครับพี่น้อง <laughs> เออ ทีมงานเฮา เอา ฮะ เออ ยุงเยอะ เอาพี่น้อง คุณครับ
ใช่ครับ พอไฟดับปุ๊บผมมาเลย
ไฟดับตอนตี 3 เนาะ ตี 3 เอา อยู่ซื่อแม่มว่ามันได้เบือบลง บ่มีไฟครับพี่น้อง เครื่องปั่นน้ำมันหมดครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ
เนี่ยนะครับ อยู่ตามอัตภาพ
เอาอย่างนั้นน่ะ ยังคือยังงานครับ <laughs> ย่านน้ำท่วมบ่ ฮะ อันนี้ย่านน้ำท่วมเดี๋ยวเอียงไว้ รถน้ำไหลออกบ่ เออ เออ พี่น้อง เอียงลางงครับ เออ ทีมงานคอนวอยเฮาครับ เพื่อเดี๋ยวอู้ว่าร้านอยู่ได้แล้วครับ <laughs> เอ้า พยาบาลมันรถแบดๆ แล้วดิ เปิดสวิตช์ถิ่มไว้ติ บ่อื้ออื้อ เตรียมสองมา เอารถแมคโครมาสแตนด์บายแล้วครับพี่น้อง ดำ
โอ้ ตักน้ำ ตักน้ำใส่ได้อยู่แม่นบ่
นี่ น้ำอยู่ข้าง
มีถังบ่หั่น มีถังมีหยังดิ
มีถังอยู่แต่มันบ่มีอันเราดันน้ำขึ้น
แต่ว่าละได้ ขี่ได้ แค่นี้ครับ เอ้า โอ้ สาดหาย โอ้ย เหียหาย
เอาแม่นี่ไหม บ้านมันนี่ มีงานแข่งเรือด้วยครับพี่น้อง มีเรือแข่งนะครับ สมอครับ เอา ดำ รถปั่นนั่นมาดิ เอาแมคโครขึ้นมาเลยดิ ที่ไหน นี่ สะพานเป็นสะพานสนามนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ รถทีมงานเฮามีอย่างเดียวครับ มีรถแมคโครจูงเขาเอาครับ มันมื่นครับพี่น้อง มันเป็นที่ดินทางมา มันบ่ล่มครับ แต่มันมื่นครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ หนูก็ตั้งหั้นก็ได้ค่ะ แล้วของเราล่ะ ตรงนี้มันแห้งอยู่
เนี่ย เมื่อวาน โอ้ ลมมาอย่างแฮงเลยครับ เพิ่นเอาเต็นท์เอาหยังลงไว้ครับ เราอยู่ที่ท่าฮองบ้าน เป็นกุดไอไลพุ้นครับ ศาลตะปูสิอยู่พุ้นครับ เป็นศาลตะปูครับพี่น้อง โอ้ ง่าไม้หักครับพุ้นครับ ลมแฮงหลายเมื่อวานครับพี่น้อง กกกอกหักครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ